มาแล้วมาแล้วนี่วันนี้นะครับพี่บ่าวมานครนายกนะครับ มาตามหาก๋วยเตี๋ยวลุงเผ่าก๋วยเตี๋ยวลุงเผ่าก๋วยเตี๋ยวหนังห้อยขาก็มาเป็นก๋วยเตี๋ยวกะลานะครับ ก็บอกว่าบรรยากาศจะชิลมากหนังห้อยขาลงในน้ำได้ เดี๋ยวพี่บ่าวจะพาไปดูว่าบรรยากาศชิลแค่ไหนอาหารอร่อยไหมร่อยไหมเลยจะร่อยจังหู้ไหมไปเดี๋ยวข้าไปดูข้างในกันเลยไป นี่นะครับพี่บ่าวมาถึงแล้ว ตอนเนี้ย11:30ต้องรอคิวนะครับพี่บ่าวยังนั่งห้อยขาก็ต้องรอคิวได้คิวที่4เนี่ยเขาจะให้มานะครับ รายการอาหารแล้วเดี๋ยวเราติ๊กแล้วก็สั่งเดี๋ยวพี่บ่าวค่อยติ๊กติ๊กติ๊กนะครับว่าจะสั่งอะไรบ้างเดี๋ยวดูว่าสั่งอะไรกันบ้างนี่ครับเมนูอุ้ย มีของชอบด้วย เดี๋ยวซื้อกล้วยทอดก่อนดีกว่าอยากกินกล้วยทอด ขายไงครับ
ขายชุดละ40 บาท
มาถึงรวมกันได้นะครับ
ได้ค่ะ
อันนั้นคืออะไรเอ่ย
ฟักทอง
โอเคเอาหนึ่งชุดครับ ของโปรดนะครับ กล้วยทอด ของกล้วยกล้วยแต่มันก็ไม่กล้วยเพราะว่าต้องเอามาทอด หนูทำเองเหรอครับ
แล้ว
หนูทำเองเหรอครับ
ด้านใน
อ๋อ
ยังมีที่ว่างอยู่นะครับตรงบริเวณด้านนี้เลยแต่ว่าถ้าหากว่าอยากจะเล่น
ทำแป้งเองเก่งมาก นะ ครับ นี่เรารักธรรมชาติเห็นไหมเราก็เป็นถุงกระดาษนะครับ
นะครับเอาไว้
ลองดูว่าอร่อยไหม
และเหลือไว้ที่เข้าไปทาน ครับอดใจรอแป๊บหนึ่งในระหว่างที่รอ
แป้งเขาอร่อยดีกรอบดีไม่อมน้ำมัน ใช้ได้เลยเดี๋ยวรอคิวนะครับพี่บ่าวได้คิวที่4จะดูว่าเราใช้ระยะเวลาในการรอกี่นาที นี่พี่ได้โต๊ะแล้วนะครับโต๊ะ25พี่ใช้เวลาในการรอไป30นาทีเพราะวันนี้คนเยอะมากเป็นวันหยุดไงไปเดี๋ยวเราไปที่โต๊ะกันดีกว่า ต้องถอดรองเท้าก่อน ต้องมาห้อยขา นี่นะครับพี่บ่าวได้โต๊ะละเดี๋ยวเราติ๊กเมนูกันเรียบร้อยเราก็เขียนโต๊ะเราได้โต๊ะ number 25เขาบอกว่ากรุณาทำความเข้าใจก่อนใช้บริการนะครับ ทำความเข้าใจตามนี้นะครับทุกคน นี่
โอ้ยน่ารักมากเลยอะ
สั่งแล้วติ๊กเรียบร้อยสั่งเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปส่งออเดอร์กัน หลังจากเราเขียนออเดอร์เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ส่งให้พนักงานเขาพนักงานก็จะไปทำตามออเดอร์ให้เราแล้วเขามาเสิร์ฟให้ที่โต๊ะนะครับเดี๋ยวเรารอตอนนี้เราก็เลี้ยงปลาไปก่อนเนี่ยเขามีปลาให้เลี้ยงปลาได้ข้างล่าง
ไม่มีหรอกกระตุกบ้าอะไรหรอก พี่เชษเอาหน้าลงมาตรงนี้ด้วยสิ
มันดึงขวด มันดึงขวด นี่ดึงใหญ่เลยอ่ะ
ถ่ายหน้าพี่เชษ พี่เชษหน้าไว้
ปลาดุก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  โอ้โหมันดูดกันใหญ่เลยอ่ะเหมือนเด็กดูดนมเลยอ่ะ นี่วิธีการให้อาหารปลาครับ
หมดแล้ว
เอาเกี๊ยวไหมเอาเกี๊ยวไหม
ไม่เอาเกี๊ยว
ไม่เอา
แค่เนี้ยเดี๋ยวเอานี้อีกอันนึง อ่า
อันนี้คืออะไรอ่ะผักเหรอ
เป็นผักรวมครับ
เอานี้ครับ ต้องจ่ายเลยไหมหรือว่าจะ
อันนี้เดี๋ยวคิดตังค์รวม
โอเคครับนี่เขามีผักทอดด้วยนะครับมีผักทอดมีเกี๊ยวทอดอันนี้คืออะไรครับเห็ดเหรอ
ครับผม
เห็ดทอดแต่ว่าพี่บ่าวจะกินผักทอดนะครับ นี่ผักทอดไม่รู้ผักอะไรบ้างเราว่า นี่ผักทอด ต้องจิ้มน้ำจิ้มปะอันนี้น้ำจิ้มมันใช่ไหม น้ำจิ้ม
ในผักทอดจะมีฟักทองแครอทข้าวโพดอ่อนแล้วก็ใบ watercress
มีฟักทองแครอทข้าวโพดอ่อน
Watercress
watercress เนี่ยเราจิ้มน้ำจิ้มนะ ล้างมือแล้วจิ้มได้ เฮ้ย
เอ้า
อร่อยดีป่ะนี่เห็นไหมที่สั่งขนมจีน ขนมจีนน้ำยาเฮ้ย มันแปลกเว้ย เขาใส่ไข่อะไรวะเนี่ยไข่นกกระทาใช่ไหมเล็กๆในไข่ต้องไข่นกกระทามันไม่ใช่ไข่เต่าเนาะไข่นกกระทาแปลกดี
ไข่เต่าก็โดนจับสิ
ไม่จับไม่จับไข่เต่าที่ทำจากไอ้นี่แป้ง
จับ ปลากิม
แป้งกระเทียมเฮ้ยมันแปลกอ่ะ ไม่เคยกินขนมจีนไข่นกกระทาเลยแต่ดูแปลก นี่แล้วก็เนี่ยสั่งมาเยอะแยะเลยนี่ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวหมูสดลูกชิ้นกินหมดสิ
สั่งอะไรมาบ้างอะเยอะเชียว กินหมดไหมคะ หิวมากเลย
ส้มตำหอยอุ้ยส้มตำหอยดองของโปรดก็สั่งมาแล้วก็นี่ ปีกไก่ทอด ส้มตำ อันนี้ตำอะไรเอ่ยตำไทยไข่เค็ม
ไทย
แล้วก็มี กากหมูทอดเราลองชิมดูว่าจะอร่อยสู้ร้านนู้นได้หรือเปล่าที่เราเคยไปกินกัน อร่อย เดี๋ยวลองชิมก๋วยเตี๋ยวกัน สั่งไว้เยอะแยะเลยเห็นไหม
สำหรับท่านที่
ไม่ต้องปรุงนะเพราะว่าเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยเราต้องลองชิมก่อนว่าอร่อย
ไปนั่งข้างล่าง แต่ถ้าก๋วยเตี๋ยวก็
เดี๋ยวนะ
ไม่ผิดหวังครับจะไม่เกิดอันตราย
พี่บ่าวจะกิน เส้นหมี่หมูสดลูกชิ้นนะครับ
นั่ง ได้
นี่ เฮ้ย รสชาติอร่อย จริง อร่อยอ่ะมันแบบ มันหวานๆเปรี้ยวๆแบบไม่ต้องปรุงอ่ะ มันมี ความเปรี้ยวของน่าจะเป็นน้ำส้มนะนี่ไม่น่าจะเป็นมะนาวน่าจะเป็นน้ำส้มสายชู
อันนี้พี่บ่าวสั่งสูตรอะไรที่นี่เขามีเหมือนเขามีสูตรเด็ดใช่ไหมคะ
เขามีสูตรเด็กสูตรเด็กคือไม่ใส่พริกไม่เผ็ดถ้าเป็นเด็กออกมากินได้หรืออายุเยอะแล้วจะเป็นเด็กก็กินได้อันนี้ไม่เด็ก
พี่บ่าวสั่งสูตรปกติคือรสชาติ
สูตรปกติ รสชาติอร่อยแต่ถ้าสูตรเด็กก็จะอร่อยเหมือนกันถ้าแต่เพียงว่าไม่เผ็ดเท่านั้นนะสูตรเด็กก็จะอร่อยแต่ไม่เผ็ด
พี่บ่าวสั่งน้ำอะไรมาสวยๆทั้งนั้นเลย
อันนี้น้ำกระเจี๊ยบน้ำอัญชันน้ำลำไยลำไยอันลำไย อันนี้น้ำแดงโซดา นี่
สวยเนาะ
สีสวยกินไหมเอาน้ำอะไร ขายแก้วละ50 บาท
โหพี่บ่าวกำไรเกินพันนะคะ
โอ้ยอร่อยเกี๊ยวอร่อย จริงอร่อยจริง ถ้าไม่อร่อยเราต้องบอกไม่อร่อยดูหน้า มันคืออร่อยจริงๆมันอร่อยแบบ ชอบรสชาตินี้ มันมีความเปรี้ยวของน้ำส้มแบบพริกเหมือนคล้ายๆพริกดอง
น้ำส้มเขาปรุงพิเศษกว่าที่อื่น
น่าจะเป็นเหมือนพริกดองอ่ะ คิดว่าใช่นะ ที่นี่ไม่เค็ม
เลยครับ
เขาจะเน้นหวานๆนิดนึงหวานเปรี้ยว
ที่ได้
ไม่เค็ม
อาหารแล้ว
เห็นไหมกินไปก็ห้อยขาไปเนี่ยดูปลาข้างล่างสิปลามันคงหิวด้วยอ่ะ กินนมไหม ปลากินนมไหมนมพี่บ่าวกินไหม
ก็ขอให้ท่านชิมก่อนนะครับขอให้ท่านชิมก่อนเพราะว่า
เขาบอกว่าให้ชิมก่อน
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก็ขึ้นรถมาแล้ว
อย่าปรุงชิมก่อนแต่เราไม่ได้ชิมเรากินเลยแล้วเราไม่ปรุงด้วยอร่อย
ขอ ยกมือ
นี่นะครับมาที่ร้านนี้นะครับเขาจะไม่มีทิชชู่ให้เราถ้าใครจะเอาทิชชู่ก็เอามาเองหรือว่าเขามีขายด้านหน้าแต่ที่เขาไม่ให้เนื่องลมมันแรงมากเวลากินเนี่ยนั่งกินไปกินไปเราไม่ทันเห็นทิชชู่เราวางบนโต๊ะลมก็พัดลงไปนู่นในน้ำก็ทำให้น้ำเนี่ยเน่าเสียได้เขาเลยอาจจะตัดปัญหาตรงนี้ไปผมว่านะแล้วก็เนี่ย
อันนี้พี่บ่าวคิดเองใช่ไหมคะ
คิดเองแต่คิดว่าน่า จะประมาณนั้นแล้วก็เนี่ยพวกถุงตะเกียบต่างๆ พวกถุงตะเกียบเห็นไหมเรา ดึงตะเกียบออกมากินแล้วมาใช้แล้วนะครับเราควรจะเก็บถุงเนี้ยให้เรียบร้อย ห้ามวางไว้บนโต๊ะเพราะลมมันแรงมันพัดลงไปในน้ำมันก็เก็บไม่ได้เลยทำให้น้ำเสียได้นะครับฝากเรื่องนี้ด้วยนะช่วยกันถือว่าช่วยโลกช่วยรักโลกแล้วก็ช่วยที่ร้านนะครับ
ขอชิม
แต่ว่ามากินนะอย่าลืม
เอานิดเดียว
เราอย่าเอาเท้าไปแกว่งแกล้งเพื่อนอย่างนี้นะเข้าใจเปล่า มันไม่สำลักแต่เพื่อนมันบางทีมันก็บ้ามันก็ตกใจไปเองมันนึกว่าปลามันน่ารักจะตายดูดิปลาครับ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 จะไปกลัวอะไรใช่ไหม ฝากเพื่อนๆนะครับถ้าใครมานครนายกเราก็แวะมากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้กันได้นะพี่บ่าวว่าเป็นร้านที่รสชาติของก๋วยเตี๋ยวอร่อยดีนะ สำหรับพี่บ่าวเองนะพี่บ่าวก็สั่งมาพี่บ่าวว่าอร่อยก็มาลองนะมาลองชิมกันแล้วก็มันชิลด้วยบรรยากาศนั่งห้อยขาให้ปลาตอดตีนได้อ่ะใช่ไหมมันตอดตีนเนี่ยขี้ตีนกินไปหมดเลยปลาก็อ้วนเราเท้าเราก็สะอาดตีนสะอาดจบเลยเนาะ
แล้วเขาก็ทำอาหารให้เรากินต่อ
ทำใช่เอาปลาเนี่ยไปย่างแล้วมาขายต่อไม่ใช่ จริง <laughs> โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับฝากติดตามช่องพี่บ่าวหรอยแรงด้วยนะครับในช่อง YouTube กดติดตามและกด Subscribe นะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าว่าพี่บ่าวจะพาไปเที่ยวและไปชิมอาหารที่ร้านไหนบ้างหรือถ้าใครมีร้านไหนแนะนำก็คอมเมนต์แนะนำพี่บ่าวมาได้นะครับ